กลางฤดูร้อนปีนั้น แสงแดดร้อนระอุ จนผืนนาแตกเป็นเสี่ยงๆใบข้าวเหลืองกรอบราวกับถูกไฟเผา ความแห้งแล้งคล้ายจะกลืนชีวิตผู้คนทั้งหมู่บ้าน ทุกคนเงยหน้ามองฟ้าด้วยความหวัง แต่ท้องฟ้ากลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่ก้อนเมฆเดียว คืนหนึ่ง เสียงผู้เฒ่าในหมู่บ้านดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบงัน ถึงเวลาแล้ว ต้องปลุกนางแมว รุ่งเช้า ทั้งหมู่บ้านถูกปลุกให้คึกคัก ขบวนประหลาดเริ่มขึ้น แมวตัวเมียสีสวาดถูกรวบใส่กรงไม้ไผ่โปร่ง เสียงกลองเก่าแก่ดัง ตุ่ม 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 ก้องสะท้อนก้องไปทั่วทุ่ง ทุกจังหวะคล้ายเรียกบางสิ่งจากฟากฟ้า ผู้ชายผู้หญิงถือขันน้ำเดินตามขบวน เด็กเล็กวิ่งหัวเราะ แต่ในรอยยิ้มนั้นซ่อนความหวาดหวั่นบางอย่าง แมวในกรงดิ้นพราด ร้องเสียงโหยหวนทันทีที่หยดน้ำสาดกระทบ เสียงนั้นแหลมยาว กรีดเข้าไปถึงขั้วหัวใจ บางคนปิดหู บางคนหัวเราะกลบ แต่ทุกคนรู้ เสียงร้องนี้ไม่เหมือนแมวธรรมดา มันฟังดูคล้ายเสียงเด็กคร่ำครวญหรือเสียงหญิงสาวร่ำไห้ ขบวนเคลื่อนไปตามบ้านเรือน ผ่านทุ่งกว้าง เสียงกลองและเสียงแมวผสานกันเป็นจังหวะสะกดใจ จู่ๆ ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดขึ้น กิ่งไม้ไหวแรงราวกับมีเงาใหญ่บางอย่างวิ่งผ่าน ผู้หญิงคนหนึ่งร้องเสียงหลง เธอเห็นเงาแมวมหึมาเท่าคน วิ่งไปตามคันนา ตาสีแดงวาววับก่อนจะหายลับไปกับสายลม ไม่นาน เมฆดำหนาทึบก็เคลื่อนเข้ามา ทั้งที่เมื่อครู่ท้องฟ้ายังสว่างจ้า เสียงฟ้าร้องกึกก้อง จนพื้นดินสั่นสะเทือน และที่ขอบทุ่งนา มีบางคนยืนยันว่า เห็นหญิงผมยาวในชุดไทยโบราณ ยืนเฝ้ามองขบวน เธอไม่ขยับ แต่ดวงตาเป็นประกายเย็นยะเยือก ราวกับกำลังจ้องตรงเข้ามา ผู้เฒ่ากระซิบเสียงสั่นว่า นั่นแหละ นางแมว นางรับรู้แล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้น สายฟ้าฟาดลงกลางทุ่งดังสนั่น ฝนเทกระหน่ำลงมาไม่หยุด เสียงผู้คนกรีดร้องปนเสียงหัวเราะ ทุกคนทั้งดีใจและหวาดผวา เพราะรู้ว่าฝนครั้งนี้ไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่มันคือฝนที่แลกมาด้วยวิญญาณแมว และคำสัญญากับสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยนาม หลายสิบปีผ่านไป บางหมู่บ้านเลิกทำพิธีนี้ เพราะหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น แต่เรื่องเล่าก็ยังคงอยู่ มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันว่า หากวันใดท้องฟ้าแล้งนานผิดปกติ และในค่ำคืนนั้น คุณได้ยินเสียงแมวร้องโหยหวนก้องมาแต่ไกล อย่าได้มองออกไปนอกบ้าน เพราะอาจเป็นสัญญาณว่า นางแมวกำลังออกเดินอีกครั้ง
โปรดติดตามตำนานบทต่อไปที่จะถูกเล่าขานในจักรวาลตำนาน ช่องแห่งการถ่ายทอดตำนานมหากาพย์วัฒนธรรม และแฟนตาซีตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดถูกใจ และร่วมเดินทางสู่ห้วงจักรวาลแห่งเรื่องเล่า ไปพร้อมกัน